สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางแม่เก๋นะครับ แม่เก๋ให้เข้าทั้งลาวทั้งฮานอยนะครับ มื้อวานก็เข้าลาว 89 นะครับ ไปเข้าเลขฮานอยอีกก็ตั้ง 4 นอยนะครับ ลองไปติดตามว่าเพิ่นคือฝันแม่นคักแท้สำหรับแม่เก๋ ฝันเข้าทั้งลาวเข้าทั้งฮานอย ฝันแล้วพี่น้อง ฝันเห็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินคือเก่า ลองไปติดตามว่าเพิ่นฝันแบบใด ได้ตัวใด ไปติดตามกันด่วนๆ เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่เก๋ครับ
สวัสดีจ้า
สุดยอดเลยเนาะสำหรับแม่เก๋เนาะ
จ้ะ
ถ้ามีเอฟซีนะครับ เพิ่นว่าแม่เก๋เป็นหยังคือฝันเกี่ยวกับเจ้ากับนายกับอันเจ้าฟ้าแก่นเจ้าแผ่นดินแท้เนาะ เพิ่นฝันทำใดมันก็ส่วนใหญ่ก็มักจะออกทุกครั้งนะครับ
จ้ะ
ให้บอกไทยก็บอกลาวเด้นะครับ เอาเบิ่งงวดว่าหั่นนะครับ
ข่อยอยู่ไสบ่
เลขลาวเนาะ
จ้ะ
เพิ่นให้เข้า 89 นะครับ เข้าเพื่อนบ้านฝั่งลาวเนาะ ส่วนเลขใกล้เคียงนี่ไปเข้าฮานอยเบิดเลยนะครับ
จ้ะ
ถือว่าสุดยอดเลยสำหรับแม่เก๋เฮานะครับ เลขลาวนี่พัฒนาเข้า 89 98 เต็มๆ พี่น้องเอ้ย สุดยอดนะครับ ส่วนฮานอยนี่นับบ่ได้พี่น้องนะครับ ส่วนฮานอยนี่
ฮานอยนับ
ปานจะว่างเลยนะครับ ลาวพัฒนาเข้า 89 นะครับ เฉพาะกิจเข้า 05 นะครับ กาชาดเข้า 88 เนาะ ปกติเข้า 13 VIP เข้า 43 นะครับ เข้าเบิดส่วนพี่น้องสำหรับความฝันเมื่อกี้เนาะ นะ เทียบใส่กันพี่น้องนะครับนี่เห็นว่าหลายซื้อได้ครับ หลายด้วยคุณภาพนะครับ บ่แม่นหลายด้วย เพิ่นยังหลายบ่มีคุณภาพเนาะ เรียกเมื่อกี้เห็นหลายๆ สิเอาไปซื้อฮานอยได้เด้อนะครับสำหรับผู้มัก เลขเพื่อนบ้านเนาะนะครับ สามารถเอาไปเทียบได้เนาะ นะครับ เขาฮักเขาแน่เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ฮานอยไหม
เบิ่งของเพิ่นนะเดี๋ยว
ฮานอยมันเข้าจักนอย
แล้วเฉพาะ
ฮานอยมันเข้าฮานอยไหม
มีทั้งลาวมีทั้งนอยเนาะ เอาสุดยอดเลยเด้อพี่น้องสำหรับเมื่อกี้นะ เอาลงนะครับ
เข้าแน่เนาะ สำหรับผู้มักซื้อนอยนี่บ่ผิดหวังเลย
จนมีเอฟซีเนาะ บอกว่าหมอรวยไปตามฮานอยแม่เก๋ให้หน่อย
<laughs>
เออ แม่เก๋คือบ่ได้ให้ฮานอยจักเทื่อเนาะ
เขาเห็นมันเข้าดีนั่นแหละ
คือให้แต่ลาว เอฟซีก็ถามหาฮานอยซั่นน่ะ บาดมาเบิ่งทางแท้ โอ้ย มันเข้าฮานอยว่าซั่น ก็เลยไปส่องเบิ่ง เข้าอีหลี แม่เก๋คือว่าแม่เก๋ก็เบิ่งเรื่อยอยู่ เข้าฮานอยประจำเด้อ
ศุกร์ที่แล้วก็เข้าฮานอย
เนาะ
เข้าหมดเลย
เข้าเบิดเนาะ เอามื้อนี้
แต่ว่าบ่เข้าลาว ไปเข้าฮานอยหมด
ครับ ไปเข้าตัวหน้า งวดว่าหั่นไปเข้าตัวหน้า
เออ งวดที่
เข้า 07 ข้างหน้า
เข้า 07 ข้างหน้า
บางทีเฮาก็ซื้อข้างหน้าได้เด้ สำหรับพี่น้องผู้ใดซื้อข้างหน้าก็สามารถเอาเลขแม่เก๋ไปซื้อข้างหน้าได้คือกันเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเข้าหน้าประจำคือกันนะครับ
ข้างหน้าได้สามรอบแล้ว
สามรอบแล้วนะครับ มีงวดนี้เนาะที่ว่าเข้าตรงเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
คือเข้า 89 เพื่อนบ้านฝั่งลาว
จ้ะ
ฮานอยนี่นับบ่ได้เลยนะครับ มี เทิงกาชาดมีเทิง
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันเข้าดีตัวใดแม่เก๋ อันเกี่ยวกับฮานอย
โอ้ ส่วนมากจะไปกาชาด แล้วก็พิเศษ แล้วก็ปกติจ้ะ
เนาะ
มีสาม
สามเนาะ แต่มื้อนี้มาแปลกๆหน่อย เข้าหลายอัน
ฮานอยเพิ่นตัว
<laughs>
สำหรับผู้มักเล่นเนาะ
โอ้ย เนาะ สุดยอดเลย
ไปซื้อได้บ่ผิดหวังเลย ฮานอย
ครับ
แล้วว่าไอ้ที่ซ้ำๆก็จะมีกาชาด แล้วก็ปกติ แล้วก็พิเศษ
อ่ะ มีนะครับ พี่นัทเนาะนะ
ค่ะ
เอฟซีพี่นัทเท่านี้แหละนะครับ ผู้เพิ่นโชคหมานเนาะ เพิ่นถืกสามตัว
โอ้ย เพิ่นคือโชคดีแท้ สามตัวเพิ่น
สามตัวถืกจากแม่น้ำแม่เขียวกับแม่เก๋นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นจะไปซื้อจัก 5 บาทนั่นล่ะ ทีแรกเพิ่นเลยเห็นแม่เก๋ว่า 89 มีตัวเดียวกัน เพิ่นก็ใส่ 10 เลยเนาะ
โอ้ย ได้เป็นหมื่นเนาะ ก็ได้เงิน
เพิ่นก็เลยแบ่งปันมาให้ทางช่องนะครับ
ค่ะ
ให้มาแบ่งปันคะแนนกันเนาะ
ค่ะ
ก็ให้ร่วมทำบุญกฐินนำ
สาธุ
ครับ ก็ 1,000 เนาะ
สาธุ สาธุ
เพิ่นก็ให้แม่เขียวน้อย 500
จ้า
ให้แม่เก๋ 500 นะครับ
จ้า
แล้วก็ให้ค่าชากาแฟ หมารวยกับแม่ตุ้ยเนาะ แม่ตุ้ย 200 นะครับ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ
หมารวยก็ ให้ 300 เนาะ เพิ่นว่า
สาธุ
ให้ค่าตีแม่นเพิ่นว่า
จ้า
ค่ะ
วันพุธให้รวยๆจ้ะ
นะครับ ก็อนุโมทนาบุญนำเนาะ
จ้า ค่ะ สาธุ โมทนาบุญ
เฮ็ดกฐินนำกันนะครับ ว่าเนี่ยมื้อนั้นน่ะที่ชวนแม่เก๋ไปมาย่างเนาะ
สิไปกฐินเด้ ต้องไป ไปบ่ <laughs> ชวน
ถ้ามัน
ชวนไว้แต่เนิ่นๆ บ่ทันไกลดอก แต่ว่าเว้าไว้ซื่อๆ
ตุลาพุ่นล่ะนะครับ
เดือนตุลา
ประมาณวันที่ 11 12 ของตุลาเนาะ
อยู่วัดใดที่เฮา
วัดทุ่งเศรษฐีแหม
วัดทุ่งเศรษฐี
นะครับ
เฮ็ดก็ติดปักกฐินไว้เลย
เพราะว่าเฮาอัน
ถ้าบ่เป็นเมนก็ไปได้
บ่เป็นดอกบัด
แต่ถ้าเป็นเมนก็ไปบ่ได้
เพราะว่ามื้อนั้น
มันบ่ดีเนาะ
เฮาไปเห็นป้ายเพิ่นปักกฐิน เฮาเลยเว้ากันว่าให้มีโชคจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
ก็สิพากันมาร่วมกฐินนำเพิ่น ก็เลยเริ่มมีโชคมาเรื่อยๆเนาะ
สาธุ
ครับ พอดีเพิ่นพี่นัทนี่เราก็เห็นแม่เก๋กับ 89 แม่เขียวน้อยกับ 89 นะครับ เพิ่นก็เลยใส่เลยเนาะ ก็โชคหมาน เอฟซีผู้ใดที่ถืกก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ ถืกนำแม่เก๋ 89 ผู้ใดโชคหมานนำก็
ค่ะ
ทักทายมาได้เนาะ
พี่นัท พี่นัทดวงดีเนาะ ถูกสามตัว
ครับ
สองงวดแล้วเด้ที่เรา
ครับ ถูก อยากให้กำลังใจแม่เก๋ก็ติดต่อมาเด้อนะครับ เอ้า ค่ะ เข้าความฝันเลยพี่น้อง มันจะโดนเนาะ
ค่ะ
แม่เก๋ฝันไหมไป
จ้า ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
เก๋ก็ฝันเห็นในหลวงคือเก่า
พอเห็นเจ้าฟ้า
เห็นพ่อหลวงเขาคือเก่า
ฝันแบบใดก็ฝันตัว
จ้ะ เก๋เห็นไอ้ไปทางเหนือธรรมชาติจ้ะ แล้วก็มีคนนั่งเบิ่ง เก๋ เอ้า นั่งเบิ่งอีหยังน้อ ก็เลยย่างเข้าไปนั่ง ไปเบิ่ง พอไปใกล้สิฮอด อ้าว ในหลวงกับพระพี่นางเธอกอดกัน เก๋ก็เลยไปนั่งกับชาวบ้านที่เพิ่นนั่งเบิ่ง เพิ่นก็กอดกัน ไอ้ในหลวงเขาใส่ชุดสีเหลือง สูทสีเหลืองจ้ะ สูทสีเหลือง สีเหลือง สีเหลือง ไอ้แบบ
แบบใดแบบ
อ่อนๆแหมสีเหลือง
เหลืองอ่อนเนาะ
เหลืองอ่อนๆ
อ่อนๆ แล้วก็ไอ้พระพี่นางเพิ่นใส่ไอ้ผ้าไหม
ขอแดง
ลายดอกลายแดงจ้ะไอ้เป็นลายสีแดงเป็นเสื้อ
ลายดอกบ่
แต่ว่าพื้นเป็นไอ้พื้นเป็นก็เป็นสีเดียวกันจ้ะแต่ว่า
อืม
เสื้อเป็นดอกไอ้กระโปรงเป็นพื้น
อืม
ไอ้ในหลวงกอดกับไอ้พระพี่นาง แต่ว่าบ่ได้เห็นตอนเลาเฒ่าเนี่ยเห็นตอนกลางๆไหมจ้ะเห็นตอนเป็นกลางๆคนไหมจ้ะ
กลางๆ ประมาณ 50
ตอนประมาณ 50
เออเห็นตอนเป็นกลางๆกำลังงามจ้ะ
อืมครับพี่นางงาม
จ้ะ
ให้หลวงก็เป็นหนุ่ม
เออ
รอ
หล่องามคือกันจ้ะ
แปลกเนาะ
แต่บ่ได้เห็นเป็นตอนเฒ่าๆเลยจ้ะ
ครับ เอาไงเพิ่นพอเพิ่นกอดกันนี่ก็ประชาชนก็รอรับเสด็จ
แล้วบัดนี้พบก่อนแล้วเพิ่นก็เลยไอ้แล้วก็เลยไอ้พระพี่นางก็เลยย่างมาหา ไอ้ชาวบ้านก็กราบเก๋ก็เลยกราบพระพี่นางมายืนอยู่ต่อหน้าเก๋เพิ่นก็ยิ้มให้
ในหลวงมานำบ่ตอนยาม
ในหลวงยืนเบิ่งพระพี่นาง
โอ้ยืนเบิ่งซื่อ
จ้ะยืน
แต่ว่าพี่นางพระพี่นางนี่ยังมาหาราษฎร
ถามจั่งซี้จ้ะแล้วก็กราบทุกคนแล้วก็กราบบัดนี้พอกราบแล้วพอเรากราบเพิ่นเพิ่นก็ยิ้มให้เราแล้วเพิ่นก็ย่างไปย่างไปหาในหลวงย่างไปหาในหลวงแล้วก็บัดนี้ก็เลยพากันกลับ
อืม
แล้วกลับแล้วลูกอยากกินนม
เออ คือเอา
ลูกเก๋กิน ลูกเก๋บ่ทันได้เซานมขวดแล้วจ้ะ
อืม
ก็ยังกินขวดอยู่
อืม
เวลากินนมจะต้องขวด <laughs> กินขวดอยู่
ครับ <laughs>
ต้องตัดนมใส่ขวดจ้ะมันก็เลยต้อง
ให้กินเนาะ ตื่นดูครับก็เป็นเรื่องแปลกเนาะ
กินอยู่เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้กินข้าวเพิ่นสิตื่นอยู่สองสามรอบจ้ะกินนม
ครับก็ถือว่าฝันแปลกเนาะฝันเกี่ยวกับนายหลวงเนาะ
จ้ะ
FC ก็อย่าเบียเด้อครับเพิ่นเป็นลัทธิของเพิ่น
โอ้
คือคนไปข้องไหนก็ไปข้องนั้นเนาะ
จ้ะ
คนเฮามันห้ามบ่ได้ในความฝัน
ค่ะ
อย่างอื่นห้ามได้ห้ามบ่ได้แต่ความฝัน
เก๋ก็บ่อยากฝันเก๋ก็อยากฝันไปบ่อง
เพราะ ปกติ
ไปปกติคือคนอื่นคือกันล่ะจ้ะแต่ว่า
มันห้ามฝันไว้เนาะ
มันห้ามฝันบ่ได้เดะ
พอหลับ
เนาะ
แล้วก็ฝันแบบนี้เลย
มันอยากฝันเนาะ
นะ
มันฝันเอง
เอาเฮาก็สิบ่มีแนวตีตัวเฮาแบบนี้
ค่ะ บ่มีแนวตีดอก ก็สิเอาตาม
ให้ตีกอดก็สิอิหยังล่ะคือแตะเก่า
กอดเก้า
เฮาตีกอดบ่
สี่
กอด94บ่
สี่
ผู้ชายกับแม่หญิงติ
ฮะ
บ่รู้ล่ะมื้อนั้นเห็นเก๋กอดเก๋กอดไอ้กับ
ครับ
แม่ทัพภาคที่สองหมอรวยก็ตี64
เอาหน่อยก็
ติ
เอา64มันออกบ่บ่ออกเด้เนาะ
บ่ไปออกวันเกิดเรา14
โอ้ออกน้ำเกิดเนาะเอาพี่น้องบ่ได้ตีเรื่องกอดก็
ตีเอาว่าติ
ตีได้เนาะ ให้บ่ตีก็สิไปเป็นอายุเป็นหยังตามปกติเฮา
ค่ะ
เนาะเพราะว่าเฮาก็เฮาจะเฮาสิตีได้เฮาก็บ่เก่งเนาะเรื่อง
ผู้ใดอยากนั่นก็ตีเอาว่าติตอนกอดน่ะ
เรื่องกอดเนาะ
ค่ะ
ธรรมดากอดก็เป็นเก้าล่ะนะครับ กอาจจะเป็น94ก็ได้ อ้ายกับน้องอาจจะเป็นเลขพี่น้องโอ้เลขพี่น้องในลักษณะนี่
น้องกับอ้ายกอดกันติ
เลขพี่น้อง น้องก็อ้ายกอดกันเป็นเลขพี่น้องนะครับ อาจจะเป็น289จังซี่89ออกไปแล้วเนาะ ให้อ้ายกับน้องอาจจะเป็น56จังซี่
56ก็ออกแล้ว
เออ46ก็ได้เอาเลยแต่พี่น้องตีเราโอ้ยมาเลยเปิดปัญญา
แล้วแต่พี่น้อง ก็เอาตามอายุเอาหมู่นี่ล่ะ
เอาไปตามนี้เนาะ
ถ้าเจ้าอยากตีก็ตีเอา
แต่ว่านี่เป็นเลขพี่น้องสังเกตแล้วเนาะเป็นเลขเรียงกันเนาะเลขอ้ายกับน้อง ก็สิเป็นในวันที่1กับ2 1 2สินะ3 4 5 6สิไหม7 8 9 10 สินะมันจะเป็นเลขคู่กันสิ
อ๋อ อา อ๋อ
เลขพี่น้องเอิ้นเพราะว่าเพิ่นเป็น
พี่น้องกัน
พี่น้องกันนะครับ ก็ลองพิจารณาเนาะ ส่วนมาเลยครับไม่ตือกับสิลงเป็นเกี่ยวกับอายุในหลวง นะครับเกี่ยวกับ องค์พระพี่นางเธอนะครับ เอานะครับในหลวงเกิดวันที่5นะครับท่านว่า2470นะครับอายุ มือนึงมาเลยตีเรื่อง89 88เมื่อนั้นมันออก88เละไปเกี่ยวว่า 89เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยอยากลงทั้ง89ทั้ง98อยากลง88กับ89นะครับย่านมันออกอีกนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าวัน สวรรคตก็คือวันที่13นะครับตุลาคม2559นะครับ ส่วนพระพี่นางเธอนะครับอายุ84ปีเนาะ เกิดวันที่6พฤษภาคม2466เสียชีวิต02มกราคม2551เด้อนะครับ แต่ว่าพระพี่นางงามพุ่นเนาะ
จ้ะ งาม
งามแล้วก็ยามหา
จ้า
ราษฎรพร้อม
จ้ะ
ไม่เกี้ยก็ได้ไหวพร้อมเนาะ
จ้ะ
แต่ในหลวงทรง ยืนเบิ่งซื่อ
อา ยืนเบิ่ง
นะครับก็ประมาณนี้เด้อนะครับ ขอโทษขออภัยมื้อนี้เป็นไงบุเว้าติดเบิดมือเลยมื้อนี้
<laughs>
เว้าบ่คล่องไปมื้อนี้ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อนะครับมื้อนี้
นอนน้อย
เออ กินกาแฟหลายบ่เหรอ
กาแฟแก้วใหญ่บ่แม่นติมันเขียวไหม
ว่านะ ซองธรรมดาเด้อ
ติ
มันก็ติดบ่มื้อนี้นะครับ ตัวช่วยต้องลดความอ้วนแล้วไขมัน หลายมันเฮ็ดให้สมองบ่แล่นบ่เหรอ เดี๋ยวให้แม่ตุ้ยเว้าซอยเด้อนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับลองเรียกเอาครับ ตีในลองตีซอยกันเนาะ
ก็ตามนี่ละมันจังง่ายวันเกิดพ.ศ.
แต่ว่าผู้ใดมักเพื่อนบ้านฟังฮานอยเนาะ ฟังเวียดนามไปเที่ยวได้เด้อนะครับ สำหรับแม่เก๋ลงมื้อนี้ก็ซื้อมื้อนี้ก็ได้
ค่ะ
แม่นบ่แม่ตุ้ย
ค่ะสำหรับผู้มักเล่นพวกน้อยเนาะ
ซื้อเลยนะครับ
บ่ผิดหวังเพราะว่าเลขเพิ่นมันไปเข้าฮานอยมื้อวานนี่เข้าตั้ง5นอยเนาะ
ระหว่างในหลวงกับ พระพี่นางเธอมักตัวใด มัก
เก๋มักพระพี่นาง เพราะว่า
งวดนี้เห็นบ่
ท่านสวย ท่านงาม
โอ้คิดว่า
ท่านผ่อง
ตัวเลขสิไปฟังทั้งพระพี่นางหลายกว่า นะครับหรือผู้ใดมาทางในหลวงก็ได้คือเก่าเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ก็ให้โชคให้หมานเด้อนะครับสำหรับแม่เก๋
ค่ะ
คนฟันดีฟันแม่นนะครับก็ขอบคุณพี่นาดหลายเด้อนะครับที่มีกินน้ำใจยังนำปันน้ำใจมาให้แม่เก๋เฮาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนเนี่ยอัธยาศัยดี
ค่ะ
เอาหยังก็มีแต่หัวเฮ้อๆเนาะ
ค่ะ
เออ แต่เพิ่นเป็นคนที่สนุกสนานเนาะบ่ซีเรียส แต่ว่าเพิ่นกับผมก็บ่ลืมกันดอก <laughs> หัวเราะคือกันล่ะ
เห็นใน
อ่ะนะครับ
เห็นในไลน์อยู่ในไลน์นั่น ลาวทักมาเรื่องเลขบาลีอยู่ เห็นในไลน์
ครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ เอฟซีตีมันได้คือเพิ่นเด้อนะครับ
ค่ะ
ให้มันโชคหมานคือกันทุกผู้ทุกคนเนาะ
จบแต่สวัสดีแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวสรุปก่อน ให้แม่ตุ้ยสรุปเด้อ ข่อยมื้อนี้เป็นบ่ของมาได้บ่เนี่ย ต้องใส่บ่ได้แก้บ่เหรอ ได้เบิ้ลกาแฟอีกบ่เหรอมื้อนี้
ฝันเห็นอันนายหลวงกับอันพี่นางเธอมากอดกันว่าซั่น เอาว่า น้องกับอ้ายกอดกัน แต่ว่าหมอรวยว่ามันสิเป็นเลขอันนี้พี่เลขน้องว่าซั่น แต่ว่าก็เอาตามอันนี้ล่ะ เพิ่นว่า วันเกิดเดือนปีเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
วันเกิดนายหลวงก็วันเกิด 05 พ.ศ. 2470 อายุกับเพิ่นว่ามันเคยออก 88 เพิ่นแล้ว 88 ธรรมดาเพิ่น 89 แม่นบ่ 88 89 วันสวรรคตเพิ่น 13 ตุลา พ.ศ. อายุอีหยังนี่ 59
59 2459 เอ้ย 2559
2559 เออ เขาคือบอก 25
ลืม
25 ว่าพระพี่นางเธอนี่เกิด 06 มกรา 2466 เสียชีวิต 02 มกราคม 2557
51
2551 อายุ 84 ปีค่ะ มีแค่นี้ค่ะ
ครับ ให้โชคให้หมานนำแม่เก๋เด้อนะครับ ผู้ใดอยากไปเที่ยวฮานอยก็ไปเที่ยวได้เด้อนะครับ
ค่ะ
สำหรับเลขมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ให้โชคให้หมานในรวยยกช่องครับ ขอบคุณ
ค่ะ
แม่เก๋หลายที่แบ่งปันเนาะนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เงินไปมอบให้เพิ่นเด้อครับ สวัสดีครับ